วิทยุราชมงคลธัญบุรี เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ เทคโนโลยีเพื่อคุณภาพชีวิต
ถึงเวลาคุยกันให้สนั่นเมืองกับรายการรอบบ้านเรา Talk of the Town รอบบ้านเรา Talk of the Town สารพันเรื่องราวรอบบ้านที่อยากให้คุณได้ติดตามคุยกันทุกวันอังคารเวลา สี่นาฬิกาถึง สี่นาฬิกาสามสิบนาทีที่นี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงของรายการรอบบ้านเราหรือว่า Talk of the Town คุยกันสนั่นเมืองค่ะสำหรับรายการของเราในวันนี้ค่ะในตอนต้นขออนุญาตนำคำประพันธ์ของคุณอุทัยมีสีสัน มานำเสนอกันนะคะในหัวข้อที่บอกว่าปล่อยวางขออนุญาตนำเสนอกันอย่างนี้นะคะว่า น้ำหนึ่งแก้วแล้วถือนั่นคือรักอาจไม่หนักสักนิดหลักคิดใช่น้ำหนักน้อยค่อยเบาพอเข้าใจถือนานไปไม่วางทุกอย่างรน ถือนานไปไม่วางมิสร้างค่าเป็นปัญหาอาเพศของเหตุผล คงเริ่มหนักพักอยู่เหมือนรู้กล คงไม่ทนผลแน่นข้อแขนล้า มองผ่านไปให้คิดชีวิตนั้นสู้อดกลั้นหมั่นกลางเพื่อสร้างค่ามิคำนึงถึงตนผ่านพ้นมา ยากเกินกว่าท่าขึงแล้วดึงดันความหนักเบาเข้าใจเพียงให้คิด อย่าผูกติดคิดว่าต้องกล้าฝันคิดก่อนสร้างทางกรรมย่อมสำคัญสู่สร้างสรรค์พลันใหญ่คิดให้ดีจงปล่อยวางสร้างค่าศรัทธามั่นสิ่งสร้างฝันนั้นคลายมิน่ายหนีสร้างพองามความหมายสุดท้ายมี วางตรงนี้ที่เห็นความเป็นจริงยึดธรรมะละเลิกตกเบิกเหตุ ไฟกิเลสเหตุเผาจิตเข้าสิงวางลงเถิดเปิดใจเพียงได้พิงสงบนิ่งสิ่งคอยการปล่อยวางและเมื่อสักครู่ที่จบลงไปค่ะเป็นคำประพันธ์โดยคุณอุทัยมีสีสันสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทยสโมสรนักกลอนเชียงใหม่ลำพูนในหัวข้อที่ชื่อว่าปล่อยวางซึ่งเป็นอีกหนึ่งคำประพันธ์ที่มีความไพเราะและมีความหมายที่ดียิ่งทีเดียวเลยนะคะ สำหรับรายการของเราในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตที่จะนำบทสัมภาษณ์พิเศษของบุคคลมาฝากกันเช่นเคยค่ะ วันนี้จะได้ติดตามรับฟังการให้สัมภาษณ์พิเศษนะคะ ท่านจะพบกับท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานเชียงราย นายวิสุทธิ์บัวชุมค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกิจกรรมต่างๆของจังหวัดเชียงรายค่ะ อย่างเช่น แอวเชียงไฮ้สบายๆ สไตล์หน้าฝน เว้าเชียงราย in Green Season ค่ะ สำหรับในช่วงที่สองค่ะ ติดตามการให้สัมภาษณ์ของบุคคลอีกเช่นกันค่ะ ท่านจะได้รับฟังการให้สัมภาษณ์ พบกับท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือว่าททท.นายสมชาย ชมพูน้อยค่ะ
สวัสดีครับคุณเจสุขสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับผมในวันนี้ก็คงมีข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจนะครับจะมาอัปเดตมาสื่อสารนะครับกับทางแฟนรายการของน้องเจสุขนะครับจังหวัดเชียงรายช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เราเรียกว่า Green Season นะครับ Green Season Green ก็คือสีเขียวเนาะนะครับเป็นช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับแต่ฝนปัจจุบันนี้มันแทบจะไม่ได้เป็นอุปสรรคของการมาเดินทางท่องเที่ยวเลยนะครับทางภาคเหนือและภาคอื่นๆก็ตามเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งพื้นที่ทางเชียงรายและพะเยาเนี่ยนะครับก็กลับทำให้เรียกว่าพื้นที่ต่างๆเนี่ยมันน่าท่องเที่ยวไปอีกมิติหนึ่งในช่วงหน้าฝนนะครับจึงเราจึงเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
Green Season เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทท.สำนักงานเชียงรายซึ่งดูแลรับผิดชอบในด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวสองจังหวัดคือเชียงรายและก็พะเยานะครับเราได้เปิดแคมเปญสำหรับผมผมว่าก็น่าสนใจนะครับน้องเกียรติสุขครับ
ค่ะ ค่ะ
เราใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่า Wow เชียงราย in Green Season
ว้าว <chuckles>
ครับมีชื่อภาษาไทยด้วยนะครับว่าแอลเจียงไฮ้สบายสบายสไตล์หน้าฝน
อืม ค่ะ
นะครับอันนี้เป็นชื่อแคมเปญที่เราเปิดตัวไปเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับแคมเปญนี้ครับก็จะมีตลอดไปสามเดือนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนะครับ
อ๋อค่ะ
พอเดือนตุลาคมเดี๋ยวทท.เชียงรายก็จะมีแคมเปญที่มันจะเป็นปลายฝนต้นหนาวอันนั้นคือจะเข้า high season เดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้มาเล่าให้ฟังนะครับ
อืม ค่ะ
ก็วกมาในส่วนที่เป็นแคมเปญว้าวเชียงราย in Green Season เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ทท.เชียงรายเราออกแบบไว้หลักๆอยู่สองเรื่องนะครับหนึ่งเราเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับมาท่องเที่ยวนะครับที่เชียงรายของเราเนี่ยนะครับช่วงสามเดือนเนี่ย
ค่ะ
เราชูในเรื่องของ แหล่งท่องเที่ยวนะครับที่เป็นหนึ่งธรรมชาตินะครับคือเชียงรายก็ต้องเรียกว่าจุดเด่นของเขาก็คือธรรมชาติที่เป็นภูเขานะครับซึ่งภูเขาเนี่ยก็จะมีความน่าสนใจไม่ว่าจะเป็นแหล่งเที่ยวเช่นจุดชมวิวนะครับแม้แต่ทะเลหมอกหน้าฝนนะครับก็มีให้เห็นนะครับแล้วก็มีวิถีชีวิตของชาติพันธุ์นะครับโดยเฉพาะยิ่งที่เชียงรายก็จะมีพี่น้องชาวอาข่าซึ่งยังคงเอกลักษณ์ไว้นะครับเรื่องการสัมผัสท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์ไปสัมผัสวิถีชีวิตชุมชนนะครับ เราก็ยังมีไร่ชากาแฟนะครับซึ่งหน้านี้ก็จะเรียกว่ามันก็จะมีความสดใสเขียวขจีในอันนี้ก็เป็นการนำเสนอมุมมองว่าที่เที่ยวเหล่านี้นะครับไม่ใช่เฉพาะหน้าท่องเที่ยวเฉพาะหน้าหนาวอย่างเดียวนะครับหน้าฝนก็มีความงดงามนะครับแล้วก็มีมิติของความน่าสนใจเฉพาะในช่วงหน้าฝนอีกต่างหากนะครับส่วนที่สองเรานำเสนอกิจกรรม Soft Adventure คือกิจกรรมกึ่งผจญภัยหรือว่า Outdoor Activity ก็คือกิจกรรมกลางแจ้งนะครับเชียงรายเรามีทั้งเรียกว่ามีไหล่เขาภูเขานะครับแล้วมีแม่น้ำกกเป็นสถานที่ทางธรรมชาตินะครับเชียงรายเรามีกิจกรรมที่กึ่งผจญภัยเช่นขับรถ เอ ที วี นะครับ ยู ที วี ก็เป็นลักษณะมอไซค์ที่มีสี่ล้อนะครับใช้เครื่องยนต์นะครับที่เป็นลักษณะคล้ายรถยนต์นะครับปกติแล้วกิจกรรม เอ ที วี ยู ที วี เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ที่ผ่านมาก่อนโควิดเนี่ยชาวต่างชาติโดยเฉพาะชาวยุโรปเนี่ยสนใจมาเที่ยวที่เชียงรายแล้วก็มาใช้กิจกรรมขี่ เอ ที วี ยู ที วี เนี่ยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้กิจกรรมสำหรับคนที่ชอบท้าทายนะฮะแล้วก็กิจกรรมทางน้ำนะครับกิจกรรมพายเรือคายัก นะฮะแล้วก็พาย ซัพบอร์ดนะอันนี้ก็เป็นกิจกรรมภายใต้ Soft Adventure นะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของ zipline นะครับอย่างเช่นที่สิงห์ปาร์คนะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกก้อนหนึ่งที่เรานำเสนอเป็นการเที่ยวเชิงประสบการณ์นะฮะอาจจะเหมาะสำหรับกลุ่มที่เรียกว่าตื่นเต้นสนุกสนานนะครับโดยเฉพาะกลุ่ม Gen Y อันนี้เป็นก้อนแรกนะครับในเชิงของแหล่งท่องเที่ยวและกิจกรรมในช่วงหน้าฝนนะครับ ทีนี้อยากจะบอกน้องเจียสุขแล้วก็ท่านผู้ฟังอีกอันหนึ่งว่า ช่วงนี้เชียงรายภายใต้แคมเปญว้าวเชียงราย in Green Season เนี่ย เราได้ทำงานร่วมกับทางผู้ประกอบการท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงรายนะครับรวมทั้งสมาคมชมรมต่างๆเนี่ยเรามีผู้ประกอบการที่เข้ามาในโครงการนี้ประมาณร้อยเจ้าหรือร้อยรายด้วยกันนะครับ ที่ให้ส่วนลดนะนักท่องเที่ยวภายใต้โครงการนี้นะครับ ลดตั้งแต่ สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางเจ้าก็จะให้ลักษณะเป็นสิทธิพิเศษอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นว้าวในเรื่องของเรียกว่ามาช่วงหน้านี้นะครับก็จะได้รับเรียกว่าราคาที่เรียกว่าชิลๆสบายๆ
ค่ะ
นะครับลด สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้การใช้สิทธิ์ตรงนี้ง่ายๆเลยครับน้องเจสุครับ
ค่ะพี่
นักเที่ยวเข้าไปสแกน คิว อาร์ Code ซึ่งตอนนี้จะกระจายอยู่ในโซเชียลทั่วไปนะครับ
ค่ะ
พอสแกนเข้าไป คิว อาร์ Code เนี่ยจะเห็นรายละเอียดไอ้โครงการตัวนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือจะโชว์เลยว่าผู้ประกอบการที่พักรายไหนให้สิทธิพิเศษ
ค่ะ
ลดราคาเท่าไหร่
ค่ะ
นะครับบริษัทนำเที่ยวไหนที่ให้แพ็กเกจท่องเที่ยวนะครับที่น่าสนใจนะครับลดเท่าไหร่ยังไงนี่แหละครับ
ค่ะ
ร้านค้าที่ระลึกร้านคาเฟ่ร้านอาหารนะครับบริษัทรถเช่านะครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนันทนาการ
อืม
ต่างๆเนี่ยรวมหลายประเภทนะครับแล้วก็ประมาณเกือบร้อยร้อยรายด้วยกัน
ค่ะ อืม
เข้าไปง่ายๆเลยครับน้องเจียสุขครับ
ค่ะ
เข้าไปเว็บไซต์ของททท.สำนักงานเชียงรายนะครับ
ค่ะ
ถ้าสนใจลองจำตรงนี้นะครับดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ทัวริซึม เชียงราย
ค่ะ
ขีดกลางพะเยา ดอท คอม
อืม ค่ะ
นะฮะอันนี้จะขึ้นมาหน้าแรกเลยนะครับว่าโครงการว้าวเชียงราย in Green Season รายละเอียดเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมี คิว อาร์ Code ให้ท่านสแกนเข้าไปแล้วก็ท่านสนใจรายไหนก็คลิกลิงก์เข้าไปจะเชื่อมไปกับผู้ประกอบการที่ให้ส่วนลดตรงนี้นะครับรูปแบบหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับน้องเจสุครับ
เรื่องของททท.สำนักงานเชียงรายที่ชวนนักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวในเมืองเชียงรายในสโลแกนที่บอกว่า แอลเชียงไฮ้สบายๆสไตล์หน้าฝน ว้าวเชียงราย in Green Season นั้น ท่านผอ.วิสูตรได้กรุณากล่าวถึงภาพรวมที่มาและความสำคัญเกี่ยวกับกิจกรรมดังกล่าวนี้กันอีกสักครั้งนะคะว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความเป็นพิเศษ หรือว่ามีอะไรบ้างที่เป็นความแตกต่างจากในครั้งที่ได้เคยจัดกันมาบ้างแล้วนะคะ มีความแตกต่างกันยังไงคะพี่คะ
ครับผมก่อนหน้านั้นนะครับมีโอกาสมาออกรายการทางคุณเจสุขนะครับเคยพูดถึงแคมเปญเรื่องของ
สักนิดนึง
Coffee and Tea นะครับ
ค่ะ
Coffee and Tea อันนั้นก็คือผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการนะครับแล้วก็เราให้เรียกว่านักท่องเที่ยวมาลุ้นรางวัล
ค่ะ
กับททท.ประมาณเกือบสามร้อยกว่ารางวัลนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราได้จับรางวัลไปเมื่อสักเดือนสองเดือนที่ผ่านมาอันนั้นก็ได้รับความสนใจนะครับ
อืม
คนที่มาร่วมสนุกกับเราเนี่ยตั้งหมื่นกว่าคนนะ
ค่ะ
นะฮะภายในสองเดือนครึ่งนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
ทีนี้ความแตกต่างคราวนี้ก็คือว่าแคมเปญก่อนหน้านั้นน่ะเป็นเรื่องของ Coffee and Tea ก็คือ
ค่ะ
เอ่อเป็นเรื่องของการเชิญชวนมาชิมมาจิบชากาแฟชั้นดีของเชียงราย
ค่ะพี่
ตามคาเฟ่ต่างๆนะครับที่เข้าร่วมโครงการร้อยรายเหมือนกันนะครับที่จำตัวเลขได้ อันนั้นก็จะเป็นเฉพาะที่เป็น product เฉพาะคือเรื่องชากาแฟ แต่คราวนี้ความพิเศษของเขาก็คือเรารวม
ค่ะ
product ที่เรียกว่ามากขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคาเฟ่ก็ก็จะเป็นอยู่ในภายใต้โครงการนี้ด้วยนะครับ
อืม
ที่พิเศษก็ก็คืออย่างที่เรียนน้องเจียสุขท่านผู้ฟังไปนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราเชิญชวนออกมาเที่ยวกันนะครับในช่วงที่เป็น Green Season ที่เรียกว่าความงามในช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเป็นความงามอีกมิติหนึ่งเรียกว่ามันอาจจะสวยอีกมุมหนึ่งนะฮะที่ต่างไปจากหน้าหนาวนะครับ
ค่ะ
ช่วงพฤศจิกาธันวามกรานะครับนั้นช่วงนี้ครับก็หนึ่งก็คือเรื่องราคานะครับเรื่องราคาเนี่ยผู้บริโภคหรือนักเที่ยวเนี่ยสามารถเลือกได้ว่างั้นเถอะ
ค่ะ
นะฮะเลือกได้ว่าเราจะเลือกราคาไหนแล้วแล้วราคาซึ่งมันอยู่ในช่วงของการเปิดการท่องเที่ยวที่ผ่านมามิถุนาเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ผู้ประกอบการยังรักษาราคาที่เรียกว่าต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
และพิเศษตรงนี้ก็คือเรื่องของราคานะครับที่นักเที่ยวมาท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนเนี่ยสบายกระเป๋ากว่าช่วงที่เป็นไฮซีซั่นนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของสิทธิพิเศษอย่างที่ผมเรียนเนี่ยนะครับสรุปแล้วก็คือว่าความน่าสนใจความที่แตกต่างจากก่อนหน้านั้นก็คือว่าความหลากหลายของผู้ประกอบการที่มาเข้าร่วมโครงการนี้ครับหลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็การเชิญชวนท่องเที่ยวเนี่ยเราไปสัมผัสในหลายมิติด้วยกันทั้งธรรมชาตินะครับเรื่องชากาแฟก็อยู่ตรงนี้ด้วยแล้วก็เรื่องของกิจกรรมที่เป็น
ค่ะ
outdoor activity ก็เสริมเข้ามาที่มีความแตกต่างไปจากช่วงที่ผ่านมาครับน้องเจียสุขครับ
และสำหรับนักท่องเที่ยวกลุ่ม Gen Y ก็ดี หรือว่าจะเป็นกลุ่มคนไทย หรือว่ากลุ่มชาวต่างประเทศนะคะ ไม่ทราบว่าเป้าหมายของลูกค้า เป้าหมายของนักท่องเที่ยว ทางท่านผู้อำนวยการพี่วิสุทธิ์บัวชุมต้องการหรือว่าคาดหวังไว้น่าจะเป็นกลุ่มไหนเป็นพิเศษคะ หลังจากที่เราได้เปิดประเทศไปบ้างแล้วนะคะ ในมุมมองค่ะ
อืมครับ สำหรับเชียงรายแล้วก็พะเยาเนี่ยครับ
ค่ะ
ช่วงนี้ครับเรามองไปที่ตลาดภายในประเทศนะฮะเป็นสำคัญนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคนไทยเรียกว่าอั้นการท่องเที่ยวมานานเนี่ยนะครับ
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ก็เรียกว่าพอเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็ความมั่นใจในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆเนี่ยมีมากขึ้นเนี่ยเชียงรายก็จะมีนักเที่ยวเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดนะครับเที่ยวบินเข้ามาในเชียงรายจากกรุงเทพนะไม่ทั้งสุวรรณภูมิแล้วก็ทั้งดอนเมืองเนี่ยแม้แต่วันธรรมดาผู้โดยสารก็ค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
ที่น่าดีใจไปอีกก็คือว่าหลายๆเที่ยวบินเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามาบางลำก็ถึงครึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไปนะครับ
ค่ะ ที่จบลงไปเมื่อสักครู่ค่ะ เป็นการให้สัมภาษณ์เพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.สำนักงานเชียงราย ท่านผู้อำนวยการนายวิสูตรบัวชุมเป็นอย่างสูงทีเดียวค่ะ แต่ว่ายังไม่จบนะคะ คงจะต้องพักกันไว้เพียง ครึ่งแรกกันก่อนค่ะสำหรับในช่วงที่สองค่ะขออนุญาตมาที่ท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านผู้อำนวยการนายสมชายชมพูน้อยค่ะในเรื่องราวเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือเตรียมจัดททท.ชวนมาเลาะอีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนกับหลงรักแผ่นดินถิ่นอีสานอีสาน in Love สำหรับรายละเอียดจะมีอะไรกันบ้างนั้นไปติดตามกันในช่วงต่อไปค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับผม ช่วงนี้ถือว่าหลังจากที่สถานการณ์โควิดนะครับ เรื่องท่องเที่ยวนั้นก็ถือว่าเป็นปัจจัยหนึ่งที่ค่อนข้างจะดู ดูแล้วผู้คนอั้นจริงๆนะฮะ มีหลายกิจกรรมที่เห็นได้ชัดเลยนะครับ อย่างเช่นผีตาโขน โอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกว่าอยู่ที่ด่านซ้ายเมืองเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำให้ที่พักในเมืองเลยเต็ม แล้วก็ไปพักกันแถวๆจังหวัดรอบข้าง
อ๋อ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพิษณุโลก
อืม อ๋อ
เพชรบูรณ์เป็นต้นนะครับผม
ค่ะ
ครับผมก็คงจะเรียนอย่างนี้นะครับว่าในช่วงของหลังจากสถานการณ์แล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะเปิดประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าอีสานมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ จังหวัดนะครับ แล้วก็จังหวัดที่มีด่านนะครับ
ค่ะ
ติดชิดริม ประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลาว ไม่ว่าจะไป กัมพูชาเวียดนามนะครับ มีอยู่ถึง สิบ จังหวัดนะครับ เพราะฉะนั้นการเปิดประตูสู่ประเทศเพื่อนบ้านนั้นก็คงจะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะฮะ ตอนนี้ไปมาหาสู่กันเป็น
ค่ะ
เรื่องปกติแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าฝนเองนะครับ เราก็ถือโอกาสมองวิกฤตเป็นโอกาสนะครับ เนื่องจากว่า
ค่ะ
ในสถานการณ์ทั่วไปนั้นหน้าร้อนคนจะนึกถึงทะเลนะครับ ภาคใต้ภาคกลาง ภาคตะวันออก พอถึงหน้า หนาวนะครับ คนก็จะนึกถึงทะเลหมอกที่ภาคเหนือ แต่พอถึงหน้าร้อนหน้าฝนนะครับ คนก็จะบอกว่าเป็นช่วงโลช่วงนอกฤดูการท่องเที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นอีสานเองคนก็จะมองว่าอีสานร้อนแล้งนะครับ
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ ที่หน้าฝนนั้นทำให้อีสานนั้นเขียวขจีไป
ค่ะ
ทั่วทั้งทุกจังหวัดนะครับ แล้วก็ถือโอกาสในช่วงหน้าฝนนี้เป็นฤดูการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวอีสานนะครับ เพราะว่าอากาศไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปนะครับ การเดินทางไม่เป็นอุปสรรคครับ เพราะว่าถนนหนทางในภาคอีสานนั้นสะดวกสบายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะตั้งแต่เดือนพฤษภา
ค่ะ
ก็จุดบั้งไฟขอฝนนะฮะ กรมอุตุนิยมประกาศเข้าสู่หน้าฝน เราก็ประกาศเข้าสู่ฤดูการท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในภาคอีสานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ถึงเดือน มิถุนายนนะครับ โดยเฉพาะ เรื่องของฝนมานะฮะทุเรียนภูเขาไฟนะครับทุ่งกระเจียวก็บานสะพรั่งต้อนรับทุกท่านนะครับพอถึงกรกฎาคมนะครับก็เป็นช่วงของบุญเดือนแปดนะฮะหรือว่าบุญเข้าพรรษา
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นว่าผีตาโขนนะครับหรือว่างานเทียนต่างๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยพยายามกระจายการจัดกิจกรรมงานเทียน
ค่ะ ค่ะ
ปกติคนก็จะนึกถึงอุบลราชธานีนะครับ
ค่ะ
แต่เราบอกว่าคนอีสานนั้นนะครับบุญใหญ่บุญเดือนแปดนั้นก็ถือว่าเป็นอีกบุญหนึ่งนะครับที่อยากจะเชิญชวนคนอีสานเชิญชวนเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับมาเยือนมาเยี่ยมนะมาเที่ยวที่บ้านตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมซึ่งเดือนกรกฎาคมนั้นต้องบอกว่าปีนี้พิเศษครับ
พิเศษค่ะ
มีวันหยุด ถึงสิบห้าวันนะฮะเพราะฉะนั้นก็ช่วงของเข้าพรรษาปีนี้ก็เชิญชวนทุกท่านนั้นมาเที่ยวอีสานนะครับในบรรยากาศที่ต้องบอกว่าทั่วทั้งอีสานใน
มากมาย โอ้ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ยี่สิบ จังหวัดนะครับที่เราพยายามที่จะโฟกัสให้ทุกคนนั้นเดินทางมาท่องเที่ยวนะครับหรือว่ามาเลาะคำว่าเลาะนั่นก็คือเที่ยวนะครับเป็นภาษาอีสานมาเที่ยวอีสานกันทั้ง
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ จังหวัดพอถึงเดือนสิงหาคมนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นบรรยากาศของเส้นทางท่องเที่ยวยังอยู่ในช่วงของหน้าฝนอยู่นะครับความเขียวขจีท้องทุ่งโดยเฉพาะทุ่งนานะครับหรือว่าเส้นทางท่องเที่ยวเส้นทางสายไหมหรือว่าผ้าไหมในอีสานยี่สิบ
ค่ะ ค่ะ
จังหวัดนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวกระตุ้นการเดินทางได้เป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะผ้าไหมผืนหนึ่งราคาเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ถือเป็นการกระตุ้นเป็นการช่วยเหลือการสร้างรายได้นะครับเข้าสู่ชุมชนท้องถิ่นนะครับพอถึงเดือนกันยานะครับคนก็ยังอยู่ในช่วงของหน้าฝนหลายหน่วยงานหลายองค์กรนั้นก็จะเริ่มปิดงบประมาณตามปีงบประมาณนะครับและคนที่จะเกษียณอายุจะไปเลี้ยงส่งนายกันนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีนะครับในการเที่ยวหน้าฝนและก็โดยเฉพาะจังหวัดที่อยู่ติดชิดประเทศเพื่อนบ้านนั้นเป็นเสมือนการไปเที่ยวนะครับเที่ยวหนึ่งแถมหนึ่งนะครับนั่นก็คือไปเที่ยวอีสานและก็เที่ยวเมืองนอกได้ด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ อืม
เดือนตุลาคมนั้นก็ถือว่าปลายฝนต้นหนาวนะครับเข้าสู่ฤดูกาลท่องเที่ยวที่เข้าสู่หน้าหนาวอันนี้คือหกเดือนเต็มๆนะครับหรือว่าอีสานเขียวเที่ยวหน้าฝนมาเลาะอีสานกันนะครับในช่วงของหน้าฝนหกเดือนเต็มๆเป็นฤดูกาลท่องเที่ยวที่ดีที่สุดในการที่จะมาเที่ยวอีสานกันครับผม
ค่ะ อืม น่าสนใจมากๆทีเดียวค่ะ ทีนี้ค่ะท่านผอ.คะ พี่สมชายคะ จากข่าวประชาสัมพันธ์ก็จะเห็นแต่ชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยอยู่เท่านั้นค่ะ ยังไงก็ตามค่ะ กรุณายกตัวอย่างกิจกรรมและสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศเพื่อนบ้านที่จะไปเยี่ยมเยือนกันด้วยได้ไหมคะว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
ครับโดยเฉพาะประเทศเพื่อนบ้านนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าโอ้โหคนไทย
ค่ะ อืม
เดินทางไปประเทศเพื่อนบ้านกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะตอนนี้เปิดประเทศแล้วนะครับคิวไปยุโรปไปอเมริกาไป
ค่ะ ค่ะ
ประเทศต่างๆนั้นคิวค่อนข้างจะยาวนะครับ
ค่ะ
แต่การมาเที่ยวอีสานนั้นไปเที่ยวเมืองนอกได้ด้วยนั่นก็คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับโดยเฉพาะติดชิดริมแม่น้ำโขงนะครับโดยเฉพาะสปป.ลาว
ค่ะ
หรือว่าประเทศลาวเนี่ยนะครับเนื้อหอมมากครับรถไฟความเร็วสูง
อืม ค่ะ
โอ้โหคนนั้นต้องการไปสัมผัสตรงนี้ผมได้มีโอกาสเดินทางไปร่วมเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับ
ค่ะ
ในการพูดคุยเรื่องของการท่องเที่ยวกับทางสปป.ลาวนะครับ
ค่ะ
โอ้ก็ต้องบอกว่าที่นั่นนักท่องเที่ยวไทยเต็มนะฮะแล้วก็ไปใช้บริการรถไฟความเร็วสูงเนี่ยฮะ
อืม ค่ะ
ค่อนข้างที่จะเป็นกิจกรรมที่มีทุกวันนะฮะมีทุกวันโดยเฉพาะนั่งรถไฟจากตัวของเวียงจันทร์นะครับไปวังเวียงแล้วก็ไปหลวงพระบางเป็นกิจกรรมหนึ่งนะครับที่ผู้คนนั้นให้ความสนใจแล้วก็โดยเฉพาะตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งนะครับก็ถือว่าเราไปท่องเที่ยวในสปป.ลาวนั้นเราก็จะได้ของดีนะครับหรือว่าได้มูลค่าการท่องเที่ยวได้เพิ่มมากขึ้นนะครับหรือว่าคนที่เดินทางไปทางฝั่งของกัมพูชานะครับก็สามารถที่จะไปเที่ยวนครวัดนครธมนะครับแล้วก็ไปทางทางเวียดนามได้ด้วยนะครับซึ่งแหล่งท่องเที่ยวของเวียดนามนั้นก็จะมีเรื่องของสกายวอล์กนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ที่กำลังโด่งดังแล้วก็ตัวของเวียดนามตัวของกัมพูชาเองนะครับที่พนมเปญนั้นก็ต้องบอกว่าคึกคักช่วงของโควิด
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนนะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นการมาเที่ยวอีสานนะครับในอีสานยี่สิบจังหวัดนั้นเที่ยวเมืองไทยที่อีสานแล้วเราก็สามารถที่จะไปเที่ยวเมืองนอกเหมือนซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับก็เป็นมูลค่าที่ดีครับในช่วงเวลานี้สำหรับค่าเงินบาทที่แข็งตัวด้วยเช่นเดียวกันครับครับแน่นอนครับสำหรับการท่องเที่ยวนะครับในภาพใหญ่นั้นก็คือเป็นการพยายามที่จะส่งเสริมการเดินข้ามภาคข้ามจังหวัดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยเฉพาะอีสานเที่ยวอีสานด้วยกันเองการไปเที่ยวนั้นนะครับทำให้เกิดการกระจายรายได้นะครับเป็นฟันเฟืองเป็นห่วงโซ่นะครับในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับอย่างน้อยการเดินทางนั้นก็ต้องอาศัยพาหนะเดินทาง
ค่ะ
โดยเฉพาะนะครับเรื่องของรถนะครับรถตู้รถทัวร์เข้าไปในแหล่งท่องเที่ยวรถอีแต๊กของชาวบ้านนะครับรถแท็กซี่ต่างๆนั้นก็ให้บริการนะครับเป็นการหมุนเงินเข้าไปสู่ระบบนะฮะในตัวของภาคีเครือข่ายนะครับพอไปถึงในแต่ละแหล่งท่องเที่ยวนั้นแน่นอนครับนักท่องเที่ยวต้องกินต้องใช้นะครับอาหารและเครื่องดื่มนะครับอย่างน้อยมื้อเช้ากลางวันหรือเย็นเนี่ยนะครับก็เป็นการไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารนะครับของเกษตรกรนั้นก็
ค่ะ อืม
จะถูกนำมา เป็นการต่อช่วงนะครับในการกระจายรายได้ลงไปสู่ภาคเกษตรกรรมนะครับภาคอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรต่างๆนะครับลงไปจนถึงโรงแรมที่พักรีสอร์ทโฮมสเตย์นะครับอันนี้ก็จะทำให้ชาวบ้าน
ค่ะ อืม
ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับโดยเฉพาะตอนนี้กระแสเมืองรองค่อนข้างได้รับการตอบรับจากกระแสของโควิดเป็นอย่างดีเนื่องจากว่าคน ไม่พยายามไปกระจุกตัวพยายามกระจายตัวนะครับโดยเฉพาะรีสอร์ทโรงแรมที่พัก
ค่ะ
โฮมสเตย์แถวๆชานเมืองหรือว่า ชนบทนะครับหรือต่างอำเภอได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีอันนี้เป็นการกระจายรายได้ลงสู่พื้นที่ของชุมชนนะครับ ลงไปจนถึงไปถึงแล้วเนี่ยฮะต้องซื้อของฝากนะครับ
ค่ะ
ซื้อของที่ระลึกแน่นอนครับช่วงนี้กระแสของทุเรียนภูเขาไฟ
ค่ะ
อย่างน้อยเกษตรกรชาวสวนได้รายได้จากการซื้อของฝากนะครับหรือว่าสินค้า
ค่ะ
จี ไอ ที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นหรือว่าเป็นของฝากนะอาหารการกินอันนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นนะครับทำให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวรวมไปจนถึงบริการต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องของการให้บริการนักท่องเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือเป็น ยาขนานหนึ่งนะครับในภาคอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่ไปช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะครับในภาคีเครือข่ายนะครับในส่วนต่างๆของแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดต่อไปครับผม
ท่านผอ.สมชายนั้นจะมีคำแนะนำในการที่จะบอกกับท่านผู้ฟังรายการไหมคะว่าเราจะไปท่องเที่ยวต่างประเทศแล้วจะมีวิธีการเตรียมตัวไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านกันอย่างไรบ้าง อย่างเช่นข้อควรปฏิบัติข้อห้ามต่างๆเวลาที่เราเราเดินทางข้ามประเทศไปอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับผมตอนนี้คำแนะนำนะครับก็คงจะต้องเดินทางผ่านทัวร์นะครับดีที่สุดนะครับเนื่องจากว่าการเปิดประเทศแล้วก็จริงนะครับแต่การกรอกเอกสารต่างๆนะครับรวมไปจนถึงการทำพาสปอร์ตการทำเอกสารผ่านแดนเข้าไปยังด่านของทางฝั่งไทยและก็ฝั่งฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับต้องอาศัยเวลานะครับแต่ถ้าท่านเดินทางผ่าน ทัวร์นะครับซึ่งบริษัททัวร์เขาจะเป็นคนจัดการกรอกเอกสารต่างๆนะครับแทนที่เราจะใช้เวลากรอกเองทำเองติดต่อสอบถามเองเนี่ยนะฮะใช้เวลาประมาณสักสามชั่วโมงแต่ถ้าเราเดินทางผ่านทัวร์นะฮะประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที
ค่ะ
เราก็เดินทางต่อได้ละสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับช่วงเวลานี้เนื่องจากว่าเป็นช่วงที่อาศัยผู้รู้นะครับหรือว่าผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ประสานงานซึ่งบริษัททัวร์ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเขาก็มีการทำข้อตกลงกันอยู่นะครับแต่ละจังหวัดแต่ละด่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับแล้วก็โดยเฉพาะการเดินทางไปแน่นอนครับการดูแลเรื่องของสุขภาพโดยเฉพาะสถานการณ์โควิดเองนะครับไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ
แต่ก็อาจจะมีความรู้สึกว่าผ่อนคลายขึ้นนะครับ แน่นอนครับการใช้หน้ากากอนามัยยังสำคัญอยู่นะครับการรักษาระยะห่างการหมั่นล้างมือนะครับดูแลผู้ประกอบการที่ใช้มาตรฐานชาหรือว่าดูแลเรื่องของสุขอนามัยอันนี้สำคัญนะครับที่เราก็ยังใส่ใจฝากทุกท่านนั้นใส่ใจด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าเรื่องของโควิดนั้นกำลังปรับตัวเข้าสู่โรคประจำถิ่นก็จริงอยู่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องใส่ใจเรื่องของสุขอนามัยเราด้วย
และที่จบลงไปเมื่อสักครู่นั้นนะคะเป็นการให้สัมภาษณ์พิเศษค่ะโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยท่านผู้อำนวยการนายวิสุทธิ์บัวชุมค่ะและท่านผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.ท่านผู้อำนวยการนายสมชายชมพูน้อยกันละค่ะเจรสุขินโชติดำเนินรายการขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ